เราจะต้องเข้าใจก็คือ สังเกตไหมว่า ทุกๆเรื่องตั้งแต่หาเสียงมาจนถึงเลือกตั้งเสร็จนับคะแนนแล้วก็มีปัญหาอยู่เนี่ย มีแต่เรื่องที่ถูกปั้นประเด็นให้เกิดความแตกแยกในทุกหมู่เหล่าในทุกกลุ่มในทุกองคาพยพที่อยู่ในประเทศไทย ผมจะเล่าให้พี่ฟัง ไอ้นี่ทำงานเป็นกระบวนการในทุกๆเรื่องเพื่อให้เกิดความแตกแยกในทุกๆสิ่ง นะ มันเริ่มตั้งแต่หมิ่นสถาบันมันเริ่มตั้งแต่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองต้องการให้ประชาชนกับสถาบันแตกแยกกัน อันนั้นอันที่หนึ่ง ต้องการประชาชน ไม่เคารพไม่สนใจสถาบันเหมือนสมัยก่อนอันนี้อันแรกเลยที่มันทำ อันที่สองต้องการให้กลุ่มอนุรักษ์นิยมและกลุ่มเสรีนิยมตีกัน ที่เกิดจากความคิดต่างระหว่าง ต้องการมีสถาบันและอีกกลุ่มไม่ต้องการมีสถาบันเกิดการตีกันแตกแยกออกจากกัน อันที่สาม ต้องการให้ พ่อแม่ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยม คุยไม่รู้เรื่องกับกลุ่มเด็กใหม่ที่เป็นลูกหลานเราด้วยการเขย่าในเรื่องความเจริญความคิด บอกคนเก่าเป็นเต่าล้านปี เด็กรุ่นใหม่คืออนาคตที่สดใสกว่า คนเก่าโง่ เด็กยุคใหม่ฉลาด เด็กยุคใหม่เจริญ คนเก่าดักดาน มันต้องการให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายแตกแยกกับลูกหลาน และสิ่งที่มันทำอันนี้มันเป็นอะไรที่วิบัติเป็นความอกตัญญูที่ถูกปลูกฝังเข้าไปในลูกหลานเรามากๆเพราะไอ้เด็กๆวัยรุ่นทั้งหลายถ้ามึงผ่านมาช่องนี้มึงฟังกูหน่อยนะ คนที่มึงไปด่าเขาดักดานคนที่มึงไปด่าเขาโง่คนที่มึงไปว่าเขาจน คนที่มึงไปบอกเขาว่าแก่ ไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้เหรอ ที่เขาทำมาหากินเก็บเล็กเก็บน้อยส่งเสียพวกมึงให้ไปเรียนแพงๆกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้เหรอ ที่เขาดูแลมึงมาไม่รู้กว่ากี่สิบปีแล้วที่กว่ามึงจะโตมาเข้ามหาวิทยาลัย จนกระทั่งมึงเนี่ยเริ่มลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้เหรอ ไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้เหรอที่ทำให้พวกมึงเนี่ย ได้อยู่ในสังคมเสรี ทำให้พวกมึงมีสิทธิ์มีเสียงในการเรียกร้อง ได้ได้อิสรภาพอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพราะคนแก่คนโง่คนจนที่มึงว่าเขานี่เหรอที่สร้างมึงมาจนถึงวันนี้ และทุกวันนี้เนี่ย ที่มึงเป็นเด็กมหาวิทยาลัยแล้วมึงก็มาด่าคนแก่คนจนคนโง่ที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมึงอยู่เนี่ย มึงยังแบมือขอเงินเขาอยู่เลย มึงยังขอเงินคนโง่อย่างพวกกูอยู่เลย มึงยังขอเงินคนจนอย่างพวกกูอยู่เลย แล้วมึงก็ยังขอเงินคนแก่อย่างพวกกูอยู่เลย เพราะพวกมึงยังดูแลตัวเองไม่ได้ มึงยังดูแลตัวเองไม่ได้ เวลามึงเดือดร้อน เวลามึงมีปัญหาก็ไม่ใช่เพราะคนจนคนแก่คนโง่เหล่านี้เหรอที่ไปช่วยดูแลมึง ส่วนไอ้คนที่แม่งอยู่ในจอที่มันปั่นกระแสให้มึงนั่งดูจอกันอยู่เนี่ย มันเคยมาส่งเสียพวกมึงเรียนไหม เวลามึงมีปัญหาเจอคดีความมันเคยไปช่วยดูมึงไหม เวลาที่มึงเสียอนาคตติดคุกประวัติเสียไอ้พวกเหี้ยนี่รับผิดชอบมึงไหมเอามึงเอามึงไปทำงานไหม มึงคลั่งเคลิ้มกับไอ้คนที่แม่งอยู่ในจอที่สร้างวาทกรรมลิเกแล้วมึงเชื่อสิ่งที่หลอกลวงเรียกว่าออนไลน์ในจอ มากกว่าพ่อแม่มึงที่เป็นความจริง มึงเชื่อคนที่ไม่เคยช่วยอะไรมึงจริงเลย แทนการเชื่อพ่อแม่มึงที่ช่วยเหลือมึงเลี้ยงดูมึงมาตลอด มึงชื่นชมยกยอปอปั้นไอ้คนที่หลอกลวงปั่นหัวมึงผ่านจอ จนลืมคนที่ช่วยดูแล ส่งเสีย แก้ปัญหาหาเงินให้มึงเรียน เหน็ดเหนื่อยก็ไม่เคยบ่น มึงไม่รักคนแต่คนแก่คนจนคนโง่ที่เป็นพ่อแม่มึงแต่มึงเลือกที่จะรักไอ้คนอยู่ในจอที่ไม่รู้จักมึงสักคนด้วย มึงต้องคิดไอ้ลูกไอ้หลานทั้งหลายมึงต้องคิด ให้มากขึ้น แล้วตอนนี้ไอ้พวกที่พยายามสร้างความแตกแยกในประเทศในทุกองคาพยพ แม่งก็ยังไม่หยุด มันให้เราแตกแยกกับลูกหลาน มันให้เราแตกแยกทางความคิด มันไปปั่นให้ทหารชั้นผู้น้อยแตกแยกไม่ฟังผู้บังคับบัญชาที่เป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ไปบั่นทอนความมั่นคงแตกแยกให้กับกองทัพ มันไปปั่นความแตกแยกต่างๆมากมายจนล่าสุดมึงยังเสือกปั่นคนไทย ให้บอกว่าคนกรุงเทพเจริญแล้วคนต่างจังหวัดยังดักดานยังโง่อยู่มาปั่นให้คนไทยด้วยการแตกแยกแบ่งเมืองแบ่งโซนต่างจังหวัด และแบ่งสิ่งเหล่านี้ให้คุยกันไม่ได้และเริ่มตีกัน และเริ่มตีกัน เถียงกัน ซึ่งคนกรุงเทพจริงๆ ผมจะบอกแบบนี้ คนกรุงเทพจริงๆเนี่ยนะฮะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบสามเขตของการเลือกตั้ง มีทั้งหมดหกร้อย เอ่อ หกพันห้าร้อยสามสิบ หน่วยเลือกตั้ง มีผู้มาผู้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สี่ล้านห้าแสนเก้าร้อยเก้าสิบหก คน ฟังนะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนเก้าร้อยเก้าสิบหก คน มีคนที่ เลือก พรรคประชาชนสีส้ม หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าสิบสอง คน มีคนเลือกไอ้ส้มประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นคนเอาจับง่ายๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นคน ที่เหลือ อีกสามล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่คนไม่ได้เลือกส้ม ไม่ได้เลือกส้ม แล้วตอนนี้มึงมาบอกว่าคนหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าคนเนี่ย คือคนกรุงทั้งหมด ในขณะที่สามล้านสามแสนกว่าคน ที่ไม่เอามึง มึงเหมารวมว่าคนเหล่านี้เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่มึงกำลังทำอยู่ และแม่งก็เขย่าให้คนเหล่านี้แตกแยกกัน สังคมกรุงเทพสังคมต่างจังหวัด เขย่าให้คนไทยด้วยกันแตกแยกกันอีก ถ้าเราดูภาพใหญ่ผมจะคุยภาพใหญ่ให้ฟังก่อนนะครับว่า มันต้องการอะไร เพราะผมตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆผมคุยเรื่องนี้ ตั้งแต่ปีสองห้าหกแปด ตั้งแต่ยังไม่มีประเด็นตั้งแต่มีการปะทะกันของชายแดนตั้งแต่มาในเรื่องของการยุบสภาตั้งแต่เริ่มหาเสียงตั้งแต่นั้นจนถึงเลือกตั้งเสร็จ ผมเก็บสะสมเรื่องราวและวิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมภาพรวมของไอ้พรรคนี้ที่ต้องการสร้างสิ่งใดให้กับประเทศไทยอยู่ตลอด อันแรก มันต้องการให้ประเทศนี้แตกแยกให้มากที่สุด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยแตกแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่ม ก็จะไม่เกิดความแข็งแรงของประเทศ ประเทศไทยเนี่ยมีเสน่ห์อย่างหนึ่ง คือในเรื่องความสามัคคีเนี่ยประเทศไทยเราเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันสาเหตุที่ประเทศไทยสามัคคีกันได้มากที่สุดเพราะเรามี พระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆเราจะเคารพเชื่อฟังพระมหากษัตริย์ ยุคสงครามกลางเมืองเผาบ้านเผาเมืองจากไอ้เสื้อแดง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปั่นป่วนประเทศ ปะทะกันกับเสื้อเหลืองเผาบ้านเผาเมืองเละเทะไม่มีใครหยุดได้ ยุค พลเอกสุจินดา ปะทะกับประชาชนตีกันปะทะกัน ทางฝั่งประชาชนโดยพลตรีจำลองแล้วก็พลเอกสุจินดาสั่งทหารปะทะประชาชนจัดการประชาชนจนเสียชีวิตกันมากมายนักศึกษาออกมาประท้วงมากมาย ประเทศชาติแตกแยก ไม่มีใครจัดการเรื่องนี้ได้ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครที่จะฟังใคร เหลืออยู่แค่ท่านเดียวที่ทำได้ คือในหลวง คือพระมหากษัตริย์ ในหลวงรอเก้า ซึ่งก็ไม่ต้องการที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้ว แต่ท่านคงไม่ยอมนั่งอยู่เฉยๆและมองลูกหลานประชาชนคนไทยห้ำหั่นกันเองจนบ้านเมืองพังจนคนเสียชีวิตล้มตายไปมากมาย ท่านก็เลยต้องเอ่ยเรียกไอ้ตัวการทั้งสองคนไม่ว่าจะพลตรีจำลองหรือว่าพลเอกสุจินดาคราประยูรให้มาเข้าเฝ้า แล้วท่านก็เอ่ยคำสั้นๆประโยคสั้นๆว่า ขอให้หยุดเถิด เราจะเอาชนะกันไปทำไม เราจะรบและสู้กันไปทำไม เราจะชนะกันไปท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านเมืองไปทำไม ใครได้ชัยชนะแล้วประเทศได้อะไร ประชาชนได้อะไร หยุดเถอะ เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะพี่ เพราะหลังจากที่พระองค์นั้นตรัสออกไป ทั้งสองคนที่เป็นต้นเหตุคือพลตรีจำลองและพลเอกสุจินดา สั่งยุติทุกอย่าง คนไทยกลับบ้าน คนไทยกลับไปใช้ชีวิตปกติคนไทยเลิกทะเลาะกันคนไทยเลิกตีกัน คนไทยเชื่อพ่อ พ่อของแผ่นดิน พ่อเอ่ยมาด้วยความรักความเป็นห่วง และคนไทยไม่มีอะไรตะขิดตะขวงใจในการที่จะเชื่อฟังพ่อ ทุกคนหยุดหมด แล้วประเทศกลับไปสู่บรรยากาศของความสามัคคีและเริ่มต้นชีวิตในการช่วยกันดูแลประเทศชาติต่อไป ไม่ใช่เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์หรือถึงทำให้ประเทศกูยังอยู่แบบนี้ได้ ไม่ใช่เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์หรือที่ยังคงทำให้ประเทศชาติสามัคคีกันได้ ในขณะเดียวกัน ไม่ใช่เพราะนักการเมืองชั่วๆเร็วๆหรือ ที่หาเรื่องทำให้ประเทศชาติแตกแยกกันอยู่เสมอล่ำไป ทุกยุคทุกสมัย หาเรื่องจะปั่นหัวประชาชนมาตีกัน ปั่นหัวประชาชนให้ออกมาทะเลาะกันสร้างความแตกแยก และต้องการล้มล้างสถาบันอยู่ล่ำไป ทำไมมึงต้องการล้มล้างสถาบัน เพราะพวกมึงต้องการเป็นใหญ่ มึงอยากใช้ระบอบประธานาธิบดี มึงอยากมีอำนาจสูงสุด แต่มึงทำไม่ได้ เพราะคนไทยยังยกย่อง ยังศรัทธา ยังเชื่อถือในสถาบัน และมิให้ใครมาหมิ่นได้ เพราะท่านไม่เคยทำร้ายประเทศ ท่านไม่เคยทำร้ายประชาชน และท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน นี่คือพระมหากษัตริย์ ในขณะที่พวกนักการเมือง มึงมากอบโกยกันระยะสั้นๆ ปั่นหัวประชาชนให้แตกแยก เพื่อระดมพรรคใครพรรคมัน พวกใครพวกมัน ให้ประชาชนตีกัน แตกแยกความสามัคคี จะได้คะแนนเสียงมากสุด เพราะถ้าสามัคคีกันอาจจะได้คะแนนน้อย ก็แบ่งก๊กแบ่งเหล่าแบ่งพรรคแบ่งพวก แล้วก็สร้างปัญหาให้ประเทศกูขาดความสามัคคีกันอยู่ล่ำไป ไม่ใช่เพราะนักการเมืองหรือที่สร้างปัญหาความแตกแยกเหล่านี้ นั่นคือต้นเหตุ คนไทยที่ผ่านเรื่องเหล่านี้มาแล้ว ผมเชื่อว่าคนไทยควรจะคิดได้แล้วว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ มันต้องการอะไร ยิ่งคนไทยคนไหนที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป มึงผ่านร้อนผ่านหนาว มึงรู้มาแล้วประเทศไทยผ่านอะไรมาบ้าง มึงรู้แล้วว่านักการเมืองต้องการอะไรในการสร้างความแตกแยก มึงรู้อยู่แล้วว่าสันดานนักการเมืองคบไม่ได้สักตัว มึงรู้อยู่แล้วว่ามึงฝากประเทศนี้ไว้กับนักการเมืองเพียวๆไม่ได้ มึงยกอำนาจทั้งหมดให้กับนักการเมือง ในประเทศไทยไม่ได้ เพราะสันดานนักการเมืองไม่เคยจริงใจ มันเข้ามาเพื่อกอบโกย มันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น